เซลล์พี่อิงนะคะชนะธิดาสอนปันค่ะ วันนี้พี่อิงมาแข่งทักษะเซลล์นะคะ ที่บางแสนค่ะใบอยากจะบอกว่าพร้อมสุดๆ นี่เต็มหัวเลยค่ะ ความรู้ <laughs> ก็หนึ่งในสามแล้วกันเนาะเราอย่าไปคาดหวังเยอะ
เซลแคทนะคะ พัชรพรคำภูลอยค่ะ มาแข่งทักษะด้านการขายค่ะ บอกเลยว่าวันนี้เตรียมตัวมาดีมาก อ่านหนังสือมาหนักมากเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้คาดหวังต้องติดหนึ่งในสามนะคะ
ชื่อเซลจอยนะคะ ปริยาปินทุค่ะ มาจากระยองอีซูซุเซลค่ะ วันนี้มาแข่งทักษะด้านการขายประเภทรถเล็กค่ะ โอ้โห เตรียมตัวมาดีมากๆค่ะ ต้องบอกว่าดีแหละ เพราะว่าปีนี้นะคะ เราก็อยากเป็นหนึ่งในคนที่ขึ้นโพเดียมค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อนุสรณ์คงอินครับ มาจากสาขาบางแสน ประเภทรถบรรทุกครับผม ก็มีฝึกซ้อม แต่วันนี้แข่งขันก็ไม่รู้จะเจออะไร ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าตรงกับที่ซ้อมมาหรือเปล่า ก็มาเข้าร่วมก็คือเป็นแนวทางในการทำงานต่อไปแค่นั้น
สวัสดีครับอดิเรกสุขดิบครับ พนักงานช่างรถเล็กครับวันนี้ก็มาแข่งขันในส่วนของทักษะเพื่อเพิ่มความรู้ให้ตัวเอง แล้วก็เป็นปีแรกของผมก็อยากจะเก็บเกี่ยวความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้เยอะที่สุดครับ เพื่อไปพัฒนางานของตัวเองต่อไป ก็มีการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ในส่วนของพวกครูฝึกครับ ก็มีการเตรียมตัวอยู่พอสมควรครับเป็นไปได้ก็อยากจะติดหนึ่งในสามแต่ก็ก็ไม่หวังดีกว่าก็ ก็ทำให้ดีที่สุดแหละครับผม
ผมนายสุนทรทุ่นทองครับ มาจากสาขาบางละมุงครับ เป็นพนักงานช่างลงแข่งรถเล็กและรถนั่งอเนกประสงค์ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับทำให้ดีที่สุดครับวันนี้ ฝึกซ้อมมาอยู่ครับ ซ้อมมาสักระยะหนึ่งแล้วครับหนึ่งสองสามก็ดีครับ
สุรินทร์สมบุญนะครับสาขาบางเสาธงนะครับวันนี้มาลงแข่ง รถใหญ่นะครับมีการฝึกซ้อมแล้วก็มีการเตรียมตัวมาก็ดีครับกับทีมงานครับผมทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ผลออกมายังไงก็ตามนั้นนะครับ
อธิวัฒน์ดวงเท้าเศรษฐ์ครับจากระยองอีซูซุเซลส์สำนักงานใหญ่ครับแข่งขันประเภทช่างรถรถปิกอัพและและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ครับซ้อมครับตามหัวข้อที่เขาให้มาอย่างน้อยก็ขอขอสักหนึ่งในห้าก็ได้
สวัสดีครับผมนายนาทีมูลานะครับแข่งขันประเภทช่างรถใหญ่ครับจากสาขาสำนักงานใหญ่บางแสนครับฝึกซ้อมมาพอสมควรครับใจครับก็ไม่ได้คาดหวังครับขอเอาประสบการณ์ไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับทรงสิทธิ์เขียวหวานครับช่างรถใหญ่ครับมาจากสาขาอีซูซุเซลสาขาบางพลัดครับเตรียมตัวมานิดหน่อยครับก็ติดหนึ่งในในสี่ก็ดีใจแล้วครับ
สวัสดีครับผม วัฒนาวารินครับ ระยองอีซูเซลสาขาปลวกแดงครับผมช่างรถปิกอัพและ รถยนต์นั่งอเนกประสงค์ครับเตรียมตัวมาไม่ค่อยเยอะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ฝึกซ้อมตามผู้ฝึกเขาแจ้งมาครับความหวังก็คืออยากติดหนึ่งในสามครับ
สวัสดีค่ะพี่ขิมค่ะมาจากสาขาสัตหีบนะคะ วันนี้มาเชียร์น้องๆน้องช่างค่ะสองท่านค่ะแล้วก็มาเชียร์ทุกคนที่ที่ชลบุรีเลยค่ะที่หนึ่งสิคะสวัสดี <laughs> คาดหวังความเป็นที่หนึ่งค่ะ
วันนี้ค่ะมาดูการแข่งขันค่ะ แล้วก็มาเชียร์ อาร์ เอส ด้วยโอ้โหเยอะค่ะทั้งฝ่ายขายฝ่ายบริการด้วยวันนี้น่าจะต้องคว้ารางวัลกลับบ้านคนรางวัล <laughs> ใช่ใช่ พอค่ะวันนี้เอามาหลายคัน
อีซูซุกรุงเทพเซลค่ะโอ้ยหลายรางวัลเลยค่ะ ค่ะเฉพาะกรุงเทพเซลก็ฝ่ายขายสี่คนส่งเข้าประกวดสี่สี่รางวัลเลย
แต่ที่หนึ่งต้องได้ใช่ไหม
ใช่ทำเต็มที่ค่ะ
นายอดิศักดิ์เชื้อสุขครับวันนี้มาทำการแข่งขันช่างชั้นต้นครับก็ โล่งอกหน่อยครับเพราะว่าตอนแรกกดดันอยู่ครับและต้องลุ้นคะแนนอีกทีว่าคู่แข่งเราจะผิดพลาดมากน้อยแค่ไหนครับก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องที่หนึ่งนะครับ
นาริศราชูสิริค่ะมาจากอีสุกรุงเทพเซลล์สาขาบางเสาธงค่ะก็ยอมรับว่าตื่นเต้นนะคะแต่จะทำให้ดีที่สุดนะคะเตรียมตัวเหรอคะถ้าจริงๆประมาณสามวันค่ะที่ที่ฝึกจริงๆนะคะมั่นใจเหรอคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายี่สิบคือคือความตื่นเต้นเดี๋ยวเราต้อง
หลายวันอยู่ครับผมก็คุยกับกระจก ซะเยอะด้วยครับผม
ไลฟ์สดทุกวัน
ก็ทุกวันนี้ก็ คุยกับอากาศได้เดินไปมาไหนมาไหนก็คุยกับตัวเองได้แล้วทุกวันนี้ก่อนเข้าแข่งครับผมครับผมก็อยากเป็นคนที่ดูดีในสายตากรรมการมั่งนะฮะโปรดเมตตาผมด้วยนะครับผมนะฮะ
คาดหวังลำดับที่เท่าไหร่วันนี้
ก็ที่หนึ่งอยู่แล้วครับเพราะแม่ผมหวังไว้เยอะครับผม แม่หวังไว้มากครับที่หนึ่งแน่นอนทุกอย่างคือประสบการณ์ครับอยากเข้าร่วมครั้งแรกครับพี่ ครับผม
สวัสดีครับอีซูซุเทพเซลสาขาศรีนครินทร์ครับเตรียมตัวเหมือนปกติครับเหมือนขายทุกวันก็ซ้อมครับซ้อมแล้วก็ เรื่องผลิตภัณฑ์ก็ตามปกติครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพเซลล์ครับราชโยธินครับสำนักงานใหญ่ครับผมทำให้เต็มที่แล้วครับผมส่วนผลจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับแต่ถามว่าก็เป็นประสบการณ์นะครับอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการ ลงแข่งที่ปรึกษาการขายรถเล็กนะครับก็ ผมคิดว่ามัน มันเป็นประโยชน์นะครับ ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เหมือนเราต้อนรับลูกค้าโชว์รูมอะเนาะนะ Party Smile อะไรประมาณนั้นแนะนำผลิตภัณฑ์ข้อดีของแบรนด์เรามันเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าที่ปรึกษาการขายทุกท่าน ก็รู้สึกเช่นเดียวกับผมนะครับ แต่ไม่แน่นะครับ ปีหน้าอาจได้มาอีกเนาะ ไปว่ากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ประทับใจครับอีกอีกก้าวนึงของการได้เข้าร่วมการแข่งขัน ชนะใจก็เปรียบเทียบกับคู่แข่งครับ ว่า อีซูซุเรา สองจุดสอง เนี่ย มันดีกว่าคู่แข่งยังไง เราเอาตรงไหนของเรา อีซูซุของเราไปบิวหรือไปเปรียบเทียบให้ลูกค้ารู้ว่าของเราดีจริงๆนะครับ บอกได้เลยว่า อีซูซุดีจริง ดีเยี่ยมนะครับ ประหยัดทนแรงนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชัยรัตน์สุดธงนะครับ หรือชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์นะครับ มาจากสาขาพัทยา ก็วันนี้เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีๆนะครับ ก็เหมือนได้มา role play ในการทำงานจริงๆเนาะอาจจะไม่ได้มองเป็นการแข่งขัน เพราะว่าถ้ามองกันเป็นการแข่งขันแล้วตื่นตื่นเต้น สิ่งที่อาจจะมัดใจกรรมการได้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของครบทุกขั้นตอน แล้วก็ในเรื่องของการ present ต่างๆ หัวข้อต่างๆอ่าเอ็กมั่นใจว่าน่าจะจะครบนะ น่าจะถูกใจกรรมการ ก็หวังว่ากรรมการหลาย ๆ ท่านเห็นใจด้วยนะครับ ประสบการณ์อีซูซุของเราอยู่ในเมืองไทยมา หกสิบ กว่าปี ลูกค้าจงเชื่อมั่นครับ ไว้ใจใช้บริการอีซูซุของเรานะครับ
แผนกทะเบียนค่ะ ตอนนี้วันนี้จะมาเชียร์หนุ่มๆรถใหญ่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆรถใหญ่ทุกคนนะคะ ชอบค่ะ โอ้โห หลายคนเลยอะพี่ตังค่ะ ชอบพี่ตังมาก <laughs> เป็นกำลังใจให้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมณีขนาดใหญ่นะคะ ชื่อเล่นชื่อโบนะคะ มาจากสาขาอมตะวันนี้มาแข่งอ่าอะไหล่นะคะ ไม่ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ ใช่ค่ะ แข่งเสร็จแล้วแต่รอเพื่อนๆรอดูเพื่อนๆโอ้ไม่ได้ <laughs> ไม่น่าได้นะปีแรกปีแรกค่ะ ใช่ค่ะ มามาค่ะ ถ้าเขายังส่งชื่อมา ขอหนึ่งในสามก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเซลเทนะครับจากชลบุรีอีซูซุเซลส์สาขาบ้านบึงครับวันนี้ก็ได้มี role play นะครับเกี่ยวกับสิบล้อหัวลากอีซูซุยูโรทรัคใหม่ของเรานะครับก็การ role play ครั้งนี้ก็เป็นการตื่นเต้นอย่างหนึ่งครับเป็นการพัฒนาการแนะนำนะผลิตภัณฑ์ของอีซูซุของเราเพื่ออนาคตข้างหน้านะครับแล้วก็นำวิธีตรงนี้ไปใช้งานนะครับในกับลูกค้าต่างจากการทำงานกี่บอก็ต่างอยู่ครับก็ตรงนี้ก็คือว่าเป็นการแสดงหรือว่ากดดันนิดนึงเพราะว่าถ้าเขาไปเจอลูกค้าอาจจะบ่รู้ว่าหน้างานเป็นแบบไหนก็เป็นตามเนื้อผ้า แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็เหมือนคล้ายๆการแข่งขันนะครับถ้าเป็นการแข่งขันเนี่ยก็อาจตื่นเต้นนิดนึงก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งครับผมต้องติดมีติดหนึ่งในสามทางใดก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ
การแข่งขันครั้งนี้นะครับก็มาก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับก็จะนำกลับไปปรับใช้ในการออกหาลูกค้าแล้วก็ในการคุยรายละเอียดกับลูกค้าครับผมมีการกดดันครับคิวแรกหนึ่งในสามก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมารยาสุขจันทร์ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายรถบรรทุกชลบุรีค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีมากเลยนะคะ ที่มีการแข่งขันในวันนี้เอ่อเราเตรียมตัวกัน หลายวันอยู่ แต่วันนี้ก็คิดว่ามันคุ้มค่ากับการที่น้องๆเขาเตรียมตัวมาได้ แต่หวังว่าชลบุรีต้องได้รางวัลแน่นอนค่ะ อัดฉีดยังไงก็คงจะต้องหนึ่งเฮค่ะ เดี๋ยวเราจะรวมตัวกันไปขอบคุณค่ะ
อ๋อตอนนี้มาดูว่ารถใหญ่เขาทำยังไงครับไปดูรถเล็กมาละรถเล็กโอ้เยี่ยมมากเลยนะครับเป็นการที่เข้มข้นมากเลยเอ่อจากระยองอีซูเซล น้องๆทำเต็มที่เลยนะครับแต่ตอนนี้ผลที่อยู่ที่กรรมการนะครับน้องกรุงเทพเซลก็เก่งส่วนชลบุรีอีซูเซลนะครับกลุ่มเรากลุ่มใหญ่เราก็เก่งเก่งทุกคนเลย
ธวัชชัยทองหล่อครับชลบุรีอีซูเซลบ้านบึงครับเรียบร้อยครับ
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมฮะ
เอ่อไม่ไม่ครับปกติเหมือนที่เราทำงานนะ
ยากไหมครับวันนี้ยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยาก
ทำได้น่าจะทำได้ทุกคนแต่เวลามันจะบีบครับมันก็ยากตรงนี้แหละไม่คาดหวังครับทำเต็มที่ครับ
โอ้
ทำเต็มที่ครับ
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ผมธวัชชัยรักความสุขนะครับ รองผู้จัดการศูนย์บริการสาขาบางละมุงนะครับวันนี้ก็เชียร์ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ อยากจะฝากนะครับก็ให้ตั้งใจนะครับ คนที่ชนะก็ยินดีด้วยนะครับคนที่แพ้ก็ไม่ต้องผิดหวังนะครับเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะครับไม่ยากนะครับเป็นพื้นฐานทั่วไปของตัวรถจริงๆนะครับที่ที่เกิดขึ้นปัจจุบันเลยนะครับก็เน้นขั้นตอนเป็นหลักนะครับถ้าซ้อมมาก็ทำได้แน่นอนครับ
วันนี้ตั้งแต่เช้ามามีใครมีแววที่หนึ่งยังครับ
ที่ผมสังเกตการมาก็มีแล้วนะครับมีแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นแล้วหนึ่งหนึ่งท่านนะครับ
ในฐานะอันดับสี่ของโลกโจทย์วันนี้ยากไหมครับ
ถือว่าไม่ยากครับโจทย์วันนี้นะครับก็ เป็นการแก้ไขตามคู่มือนะครับมีปัญหาไฟโชว์แล้วก็ วัดละเอียดทางกลนะครับก็อยากจากที่ผมซ้อมพนักงานบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็น่าจะเข้าทางเราอยู่อ่าอาจจะ มีลุ้นบริษัทชลบุรีมีลุ้นแน่นอนครับไม่เสียแชมป์แน่นอน train ให้ทุกคนอ่าบริษัทชลบุรีอีซูซุผม train ให้ทุกคนอ่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันลูกค้าทุกท่านนะครับอ่ามั่นใจเชื่อใจในบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลนะครับอ่าใช้บริการอ่าระยองอีซูซุเซลกรุงเทพอีซูซุเซลอ่ารับบริการที่บริษัทเรามั่นใจได้เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชลบุรีอีซูซุเซลสำนักงานใหญ่ค่ะแข่งอะไรค่ะตื่นเต้นค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่
ข้อมูลเหมือนกับที่ทำงานทุกวันนะคะมันเวลามันเร่งอะค่ะก็เลย มันจำกัดเวลานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะไม่คาดหวังเลย
อันนี้แข่งปีแรกเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งลงปีแรก
วันนี้แข่ง multifunction ค่ะเอ่อลิ้นเพิ่งจะหยุดพันคันค่ะ เพิ่งจะหายมือสั่นมันมันเป็นชีวิตประจำวันที่เราเปิดงานแหละแต่ว่ามันคนเยอะแล้วก็ปีแรกแล้วก็จับเวลาด้วยมันก็เลยตื่นเต้นมากไม่คาดหวังค่ะเดี๋ยวผิดหวังรอดูทีเดียวเลยอ่าอยากให้ประสบการณ์คนใหม่ๆมากค่ะอยากให้คนใหม่ๆมาบ้างนะคะ
มาจากระยองอีซูซูเซลค่ะสำนักงานใหญ่ค่ะพนักงาน multifunction ค่ะ
เป็นไงทำได้ไหม
ได้ได้ทำได้ทำได้ค่ะได้
ทำได้ทันไหมครบถ้วนไหม
นิดหน่อยค่ะเวลากระชั้นชิดไปนิดค่ะ
คาดหวังที่เท่าไหร่วันนี้
ต้องที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะเจ๊ค่ะ
มาจากโซนอีซูซุพัทยาครับผม
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับพี่รอบนี้
รอบนี้น่าจะมันครั้งที่ห้าแล้วครับวันนี้ก็คอยลุ้นดูครับผมมันจะได้หรือเปล่านะบางทีเผื่อน้องๆเข้าบางทีก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกันครับต้องดูอีกทีนะครับตอนนี้เต็มที่แล้วครับก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เตรียมมาครับแต่ไม่ถึงกับว่าได้เท่าไหร่ครับแต่ก็พอได้ลุ้นครับตอนนี้
มาจากบริษัทระยองอีซูซุเซลส์ครับสำนักงานใหญ่ครับนี่มาแข่งทักษะการขายที่ปรึกษาการขายรถใหญ่ครับผมรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับวันนี้ก็เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งครับก็จะทำให้เต็มความสามารถนะครับวันนี้ไม่ต่างครับเพราะเหมือนเอาการขายจริงนะครับมามาใช้ในการแข่งขันครับอ๋อไม่ได้คาดหวังครับแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
จากบริษัทระยองอีซูซุเซลส์สำนักงานใหญ่ค่ะแข่งขันทักษะรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ค่ะเตรียมตัวมาก็ ประมาณนึงค่ะตื่นเต้นมากค่ะเต็มที่ค่ะขอให้ติดหนึ่งในสามก็ดีใจแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมต้นณัฐวัฒน์จัดให้นะครับมาจากอมตะนคร วันนี้มาแข่งขันทักษะการขายรถบรรทุกครับผมใกล้ถึงคิวแล้วก็มีมีซ้อมบ้างครับผมครั้งที่สาม
สวัสดีต้องที่หนึ่งนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
โอเคครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่คุณ พิมลพรสุภาพกุลชลบุรีอีซูซุเซลส์สำนักงานใหญ่บางแสนค่ะ ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพิมลพรด้วยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ คุณ ศิวัฒน์อังติกุลชลบุรีอีซูซุเซลส์สาขาบางทรายค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณศิวัฒน์ด้วยนะคะ รางวัลชนะเลิศ ประเภทการแข่งขันที่ปรึกษาการขายอีซูซุประเภทรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ คุณ ปริยาปินทุระยองอีซูซุเซลสาขามาบตาพุธค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ชนะเลิศด้วยนะครับ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณปริยาด้วยนะคะ
ยินดีด้วยครับผมขอประกาศผลการแข่งขันทักษะที่ปรึกษาการขายอีซูซุประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่และณโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณสศิพรม่วงคำ ผู้อำนวยการสายงานขายบริษัทอีซูซุกรุงเทพเซลล์จำกัดให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ คุณอภินันท์มุ่งดำเนินกิจบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลล์จำกัดสำนักงานใหญ่บางแสนครับ ลำดับต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คุณจรัญประชุมพรบริษัทระยองอีซูซุเซลล์จำกัดสำนักงานใหญ่ครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณจรัญด้วยนะครับและรางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะด้านการขาย อีซูซุประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ ได้แก่ คุณ ณัฐวัฒน์อุดมแก้วบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลล์จำกัดสาขาอมตะนครครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ก็ให้กับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณณัฐวัฒน์ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณศศิพรม่วงคำเป็นอย่างสูงนะครับผลการแข่งขันทักษะด้านอะไหล่นะครับผมเป็นระดับต่อไปและในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณอัศวินสวัสดิ์สิงห์ผู้จัดการภาคการบริหารภาคตะวันออกบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลล์จำกัดให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ คุณรัฐสุขพันธ์บริษัทอีซูซุกรุงเทพเซลล์จำกัด สาขารัชโยธินครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ คุณสหแสนโคตรบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลล์จำกัดสาขาพัทยาครับ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะด้านงานอะไหล่ ได้แก่ คุณ ภูริวัฒน์บูรณสินสุนทร บริษัทชลบุรีอีซูซุเซลจำกัดสาขาบ้านบึงครับขอเชิญบนเวทีครับ
ลำดับถัดไปนะคะ ขอประกาศผลการแข่งขันทักษะประเภทพนักงานมัลติฟังก์ชันค่ะ และณโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณโสพจน์วงศ์อนันต์กิจนะคะ ผู้จัดการทั่วไป ฝ่ายสนับสนุนธุรกิจและบริการหลังการขาย บริษัทระยองอีซูซุเซลให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ คุณ สิริพรคำตู้อ้อบริษัทระยองอีซูซุเซลสำนักงานใหญ่ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ คุณ วิจิตราชินศรีบริษัทระยองอีซูซุเซลสาขาปลวกแดงค่ะ และรางวัลชนะเลิศประเภทพนักงานมัลติฟังก์ชันได้แก่ คุณ มนัสโสพล บริษัทอีซูซุกรุงเทพเซลสาขาบางเสาธงค่ะ
พนักงานช่างชั้นต้นนะครับผมและณโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ไทยภักดีผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายขายรถเล็กบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลจำกัดและบริษัทระยองอีซูซุเซลจำกัด ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่คุณนนทกะสุขาตุงคะบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลจำกัดสาขาพัทยาครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่คุณจตุพรทองมากบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลจำกัดสาขาบางละมุงครับ และรางวัลชนะเลิศสำหรับพนักงานช่างชั้นต้น ได้แก่คุณ คุณชนาธรพรหมโคตรบริษัทระยองอีซูซุเซลจำกัดสาขาปลวกแดงครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ เป็นการประกาศผลรางวัลการแข่งขันทักษะ ประเภทช่างรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะคะ และณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณโสพลตั้งฐานทรัพย์ ผู้จัดการฝ่ายฝ่ายพัฒนาและฝึกอบรมบุคลากร ด้านบริการหลังการขาย บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซล ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่คุณ ประชาเครือเพ็งชลบุรีอีซูซุเซลสำนักงานใหญ่บางแสนค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คุณ สุนทรทุ่นทองบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลสาขาบางละมุงค่ะ รางวัลชนะเลิศประเภทช่างรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ได้แก่คุณ วรรณรัตน์เนตรจันทร์บริษัทชลบุรีอีซูซุเซลสาขาสัตหีบค่ะ
ช่างรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ และณโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญมิสเตอร์ทาเคชิ ยาสุอิ รองกรรมการผู้จัดการและรองผู้อำนวยการกลุ่มสายงานบริการหลังการขาย บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัล ขอเรียนเชิญครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ คุณธงชัยครองยุทธ บริษัทชลบุรีอีซูซุเซลจำกัด สาขาบางละมุงครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ คุณสุรินทร์สมบูรณ์ บริษัทอีซูซุกรุงเทพเซลจำกัด สาขาบางเสาธงครับ และรางวัลชนะเลิศประเภทช่างรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ การแข่งขันทักษะอีซูซุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ได้แก่ คุณ อนุสรณ์คงอิน บริษัทชลบุรีอีซูซุเซลจำกัด สำนักงานใหญ่บางแสนครับ
อีกหนึ่งรางวัลนะคะ เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะคะของประเทศไทยแล้วก็ของเราชาวชลบุรีอีซูซุเซลนะคะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือรางวัลการแข่งขันไอวันกลางปีนะคะ ซึ่งเราได้แข่งขันณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ที่ผ่านมา ตรงนี้เราได้ตัวแทนการแข่งขันนะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทย คว้าอันดับสี่ของโลกมาได้นะคะ ซึ่งตัวแทนของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะคะ ดังนั้นเรียนเชิญคุณอำนวยถาวรนะคะ หัวหน้าช่างรถเล็กสาขาบางละมุงค่ะ ขึ้นบนเวทีเลยนะคะ อันนี้ตัวแทนประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งแข่งขันสามารถคว้าอันดับสี่ของโลกมาได้นะคะ
แค่มองตาก็เข้าใจ เนิ่นนานแล้วที่มีเธอกับฉัน
ครับในครั้งนี้ทางผู้บริหารของ กลุ่มชลบุรีอีซูซุเซลจำกัดก็รู้สึกภาคภูมิใจกับรางวัลนี้เป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็ทางคุณวารินทร์เองก็ได้มีรางวัลพิเศษเนี่ย มอบให้กับทางคุณอำนวยด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอำนวยอีกครั้งนะครับทุกท่านครับ
แค่มองตาก็เข้าใจ เมื่อนานแล้วที่
ครับขอบคุณชนาธร
มีเธอ กับฉัน ผูกพันจนเหมือนเพื่อนที่วางใจกันเสมอมา
เราผ่านอะไรมาด้วยกัน ไม่ว่ารอยยิ้มหรือคราบน้ำตา วันที่เธอนั้นมีความสุข อีซูซูสุขยิ่งกว่า ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อีซูซูจะสู้ไปพร้อมเธอ
จะเหนือจะใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า อิสุสุขอเป็นพลังที่พา เธอไปถึงฝัน ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์แน่วแน่ไว้ สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกัน อิสุสุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย
มุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกบริการ เฮ้
ไม่ว่าเธอ